สวัสดีครับกลับมาพบกับ Overview กับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของรถไฟความเร็วสูงรถไฟที่ตอนนี้เรียกกันง่ายๆว่ารถไฟไทยจีนเป็นเรื่องซึ่งทุกคนอยากได้เป็นเรื่องซึ่งคนเห็นตรงกันหมดว่าควรจะมีมานานแล้วด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นตอนนี้สัญญาณของการมีเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเรื่องที่ยังเป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เป็นประเด็นที่สังคมกังวลนะเวลานี้มันวนอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันนะครับหลายๆเรื่องเป็นเรื่องซึ่งบางเรื่องเป็นเรื่องซึ่งสังคมกังวลไปเองแต่ว่าบางเรื่องเป็นเรื่องซึ่งมีมูลเหตุให้ควรจะต้องกังวลและผมคิดว่าหนึ่งในเรื่องที่ควรจะต้องกังวลก็คือเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีของฝั่งจีนของบริษัทจีนซึ่งจะเป็นคนขายรถไฟความเร็วสูงให้กับประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าการขายเทคโนโลยีหมายถึงการที่วิศวกรรมไทยหมายถึงการที่สถาปนิกไทยจะได้รับองค์ความรู้และเมื่อมีองค์ความรู้เนี่ยโอกาสที่เราจะพัฒนาระบบรถไฟต่างๆของเราก็มีโอกาสจะเป็นไปได้มากขึ้นไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีจีนไม่ต้องพึ่งวิศวกรจีนในการถ่ายทอดความรู้ในการจ่ายค่า maintenance รักษาดูแลราคาแพงนะครับนั่นเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องของการทำรถไฟความเร็วสูงนอกจากเรื่องของการกู้เงินเรื่องของการพัฒนาพื้นที่สองข้างทางก็คือเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงนะครับวิศวกรรมสถานก็ออกมาพูดเรื่องนี้สภาสถาปนิกก็ออกมาพูดเรื่องนี้หลักใหญ่ใจความคืออยากเห็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนเข้ามาสู่ไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าจริงๆแต่เดิมแล้วเนี่ยจีนเป็นประเทศซึ่งไม่มีการผลิตรถไฟความเร็วสูงเป็นของตัวเองจีนเพิ่งจะเริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟความเร็วสูงไม่เกิน10กว่าปีแล้วผมคิดว่าท่านผู้ชมที่พอจะตามเรื่องการพัฒนารถไฟความเร็วสูงของจีนคงทราบว่าจีนใช้วิชาลัดจีนใช้วิชาการเป็นประเทศใหญ่ในการได้เปรียบจนถ่ายทอดเทคโนโลยียังไงเดี๋ยวฟังวิศวกรรมสถานไทยว่าเขาพูดถึงเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงจากจีนเข้าสู่ไทยยังไงแล้วจะคุยกันต่อว่าไทยต้องทำยังไงเพื่อดึงเทคโนโลยีนี้มาเป็นของไทยได้มากที่สุดครับ
เราจะใช้เวลานานแค่ไหนคิดว่าเร่งให้เร็วที่สุดเพราะว่าจะเริ่มทำงานภายใน2 เดือนข้างหน้าผมเชื่อว่าภายในสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มมีการประชุมกันแล้วนะครับเพื่อให้ทันการกับนะครับเป็นไปได้นะครับเพื่อประชุมกันว่าในแต่ละสัดส่วนที่คุยกันในแต่ละวงนั้นเราจะทำยังไงมีขั้นตอนยังไงในรายละเอียดอยากให้มีหลายๆสมาคมได้มานั่งคุยกันชัดเจน ภายในที่หน้าเราเริ่มครับ
นั่นคือเสียงของฝั่งวิศวกรรมสถานนะครับซึ่งพยายามจะแก้ปัญหาที่ประชาชนไม่สบายใจว่าทำไมรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นโครงการมูลค่าหลายแสนล้านกลายเป็นว่าไทยเป็นผู้ลงทุนเอง 100% และเป็นผู้ซื้อที่เหมือนกับว่าจีนจะไม่ค่อยให้ความรู้ให้เทคโนโลยีอะไรกับไทยเลยแต่เดิมจีนเป็นประเทศที่ต้องถือว่าไม่มีเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงเป็นของตัวเองนะครับจีนใช้วิชา ต้องเรียกว่าการเลียนรัดนั่นก็คือจีนเป็นประเทศซึ่งมีเงินเยอะมีพื้นที่กว้างขวางและมีการเร่งพัฒนารถไฟความเร็วสูงในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาแล้ววิธีที่จีนใช้ในการพัฒนารถไฟความเร็วสูงจนขายของให้ไทยได้ก็คือการที่จีนเนี่ยจ้างประเทศอื่นๆจ้างซีเมนส์ของเยอรมันจ้างบริษัทต่างๆที่เป็นผู้ผลิตรถไฟความเร็วสูงของแคนาดาบ้างของญี่ปุ่นบ้างไปทำการผลิตรถไฟความเร็วสูงให้จีนแล้วใช้ความใหญ่ของประเทศจีนใช้เม็ดเงินในการซื้อรถไฟความเร็วสูงจากประเทศเหล่านี้บังคับบริษัทเหล่านี้ว่าหากจะให้จีนซื้อของของคุณคุณต้องโอนเทคโนโลยีของคุณให้กับจีนด้วยเพราะฉะนั้นภายในเวลาไม่กี่ปีที่จีนเริ่มพัฒนารถไฟความเร็วสูงของจีนในปี 2004 ปีนี้ 2017 เพียงแค่ 13 ปีซึ่งจีนไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยจีนจ้างซีเมนส์ทำรถไฟให้จีนจีนสร้างคาวาซากิของญี่ปุ่นทำรถไฟความเร็วสูงให้จีนจีนจ้างบอมบาร์ดิเออร์ของแคนาดาทำรถไฟความเร็วสูงให้จีนและทุกดีลค้นพบแล้วว่าเขียนไว้อย่างนี้หมดว่าทุกบริษัทต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีจีนนั่นคือเงื่อนไขที่ไทยควรจะเลียนแบบจีนไทยซื้อรถไฟความเร็วสูงจากจีนไม่เป็นไรอาจจะมีมุมมองแตกต่างกันในมุมมองของคนแต่ละคนไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อรัฐบาลนี้ตัดสินใจเดินหน้าแล้วต้องทำให้ไทยได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ให้มากสุดไทยต้องไม่เป็นแค่ประเทศซึ่งจ่ายเงินซื้อของจากจีนและอาจจะต้องกู้เงินจากจีนเพื่อทำรถไฟความเร็วสูงแต่ไทยต้องได้องค์ความรู้และวิธีเดียวที่ไทยจะได้องค์ความรู้คือค้าขายกับจีนซื้อรถไฟความเร็วสูงกับจีนแล้วทำกับจีนแบบที่จีนเคยทำกับซีเมนส์ของเยอรมันทำกับจีนแบบที่จีนเคยทำกับบอมบาร์ดิเออร์ของแคนาดาทำกับจีนแบบที่จีนเคยทำกับคาวาซากิของญี่ปุ่นนั่นก็คือกำกับลงไปในสัญญาซื้อขายรถไฟความเร็วสูงของบริษัทจีนเลยว่าจีนต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงให้ไทยอย่างไม่มีข้อแม้ตั้งทีมวิศวกรรมสถานไปเลยตั้งทีมของรัฐบาลไทยไปเลยตั้งทีมของช่างเทคนิคของไทยที่เก่งๆต่างๆไปเลยว่าไปศึกษาดูว่าตอนที่จีนพัฒนารถไฟความเร็วสูงเขาต่อรองจนประเทศผู้ผลิตรถไฟความเร็วสูงต่างประเทศถ่ายทอดเทคโนโลยีให้จีนยังไงจนกระทั่ง10 ปีผ่านไปจีนขายรถไฟความเร็วสูงให้ไทยให้ได้นี่คือหัวใจของการทำการค้าขายกับจีนเราเป็นผู้ซื้อเราต้องมีอำนาจต่อรองอย่าเป็นผู้ซื้อที่ไม่มีอำนาจต่อรองอีกเรื่องนึงที่มีความเป็นห่วงกันนอกจากเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับก็คือเรื่องของการทำ รถไฟความเร็วสูง เส้นทางที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศไทยสูงสุดยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานนี้มีคำแถลงของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรนะครับหรือว่าสนข.ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีนัยยะสำคัญนะครับเรื่องของรถไฟความเร็วสูงซึ่งตอนนี้ชัดเจนว่าจะเป็นประเทศที่มี รถไฟ2ระบบมีรถไฟของจีนและมีรถไฟของญี่ปุ่นตรงนี้คงเป็นเรื่องที่อาจจะต้องหาทางต่อรองให้ได้มากที่สุดว่าการที่ประเทศไทยกลายเป็นประเทศซึ่งมีรถไฟความเร็วสูง2ระบบระบบจีนแบบหนึ่งระบบญี่ปุ่นแบบหนึ่งมันจะทำให้ต้นทุนในการบริหารรถไฟความเร็วสูงของไทยมีความฟุ่มเฟือยมีความซ้ำซ้อนและมีความไม่จำเป็นอย่างไร นี่เป็นปัญหาข้อที่ 2 ที่ควรจะต้องมีการพิจารณากันในเวลาที่ณเวลานี้รถไฟความเร็วสูงเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของรถไฟความเร็วสูงณเวลานี้ แน่นอนว่าอาจจะมีบางคนตั้งคำถามว่าทำไมจะต้องให้จีนทำแต่ว่านั่นเป็นคำถามซึ่งอาจจะ ไม่มีความ มีเหตุมีผลในภาวะทางการเมืองปัจจุบันต่อไปแล้วในเมื่อ ได้มีการตัดสินใจให้จีนไปแล้วโจทย์ของเวลานี้จึงวนอยู่ 2-3 เรื่องเรื่องที่ 1 คือภายใต้กรอบใหญ่ที่มีการให้จีนไปแล้วการถ่ายทอดเทคโนโลยีจะทำยังไงให้กับประเทศไทย คำตอบที่ประเทศไทยควรทำคือไทยต้องทำกับจีนแบบที่จีนทำกับประเทศอื่นเรื่องที่ 2 คือการเดินรถไฟ เราจะกลายเป็นประเทศที่มีการเดินรถไฟประเทศเดียว2ระบบระบบรางแบบจีนแบบหนึ่งระบบญี่ปุ่นอีกแบบหนึ่งตรงนี้หมายถึงต้นทุนที่อาจจะทำให้การดำเนินรถไฟความเร็วสูงของไทยมีความ สูงเกินไปอย่างไม่มีความจำเป็นหรือเปล่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องหาทางอธิบายให้ประชาชนรับทราบได้และเรื่องที่ 3 ที่อาจจะต้องมีการคุยกันในอนาคตคือเรื่องของการบริหารพื้นที่นะครับเรื่องบริหารพื้นที่ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องใหญ่และคนจำนวนหนึ่งคาใจเยอะข่าวที่ผ่านมาแน่นอนว่าเป็นข่าวซึ่งออกมาในแบบที่บอกว่าจีนจะเป็นคนบริหารเรื่องนี้ต้องชื่นชมสนข.สำนักงานบริหารแผนขนส่งและจราจรออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าการบริหารพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งเป็นผู้ลงทุนจะเป็นผู้บริหารพื้นที่ทรัพย์สินเหล่านี้ทั้งหมดเพราะชัดเจนแล้วว่าจีนไม่ใช่เป็นคนบริหารแต่ตรงที่ฟังแล้วยังตังหงิดตังหงิดอยู่คือประโยคถัดไปที่บอกว่าเนื่องจากไทยไม่มีประสบการณ์ในช่วงแรกของการเดินรถจึงให้จีนเป็นคนให้คำปรึกษาก่อนแต่ผลประโยชน์ของการเดินรถจะเป็นของไทยตรงนี้ยังเป็นประเด็นที่ต้องอธิบายกันต่อไปว่าภายใต้บทบาทที่จีนจะเป็นคนให้คำปรึกษาแต่ผลประโยชน์จะตกเป็นของไทยจะจัดสรรยังไงให้คนไทยสบายใจจริงๆนั่นคือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงถ่ายทอดเทคโนโลยียังไงคำตอบคือทำกับจีนแบบที่จีนทำกับประเทศอื่นเรื่องของการบริหารรางเรื่องของการบริหารพื้นที่ทำแบบไหนก็ได้ให้ประชาชนไทยได้ประโยชน์สูงสุดเพราะประชาชนไทยเป็นคนควักเงินในโครงการที่ไทยลงทุนเอง 100% โดยช่วงหน้าจะคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับประเทศไทยพูดเรื่องเศรษฐกิจ 4.0 เยอะเศรษฐกิจดิจิทัลเยอะผมจะเล่าให้ฟังเรื่องการพัฒนา AI Artificial Intelligence ที่เกิดขึ้นในกรณี Amazon ทำสิ่งที่เห็นแล้วว่าอนาคตการค้าปลีกออนไลน์โลกพังแน่ๆหากไม่เข้าใจว่าเทคโนโลยีสำคัญกับการค้าออนไลน์ยังไงเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้านี้ทุกคนเห็นตรงกันว่าการค้าปลีกร้านค้าที่เป็นร้านค้าธรรมดากำลังได้รับผลกระทบกับธุรกิจการค้าขายออนไลน์นะครับแต่ว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นในโลกเวลานี้แม้กระทั่งการค้าปลีกออนไลน์การซื้อขายออนไลน์ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีด้วยเหมือนกันและเป็นเทคโนโลยีซึ่งในที่สุดแล้วเราชะลอมันไม่ได้นั่นคือการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีที่เรียกว่า artificial intelligence หรือ AI สำคัญยังไงคำตอบคือ AI สำคัญจนทุกคนที่ติดตามเรื่องธุรกิจติดตามเรื่องเศรษฐกิจเข้าใจตรงกันว่าวิทยาการแบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์กำลังจะเปลี่ยนอนาคตเศรษฐกิจและอนาคตโลกไปอย่างมหาศาลและวันนี้มีข่าวข่าวหนึ่งน่าสนใจผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสัญญาณว่าอนาคตเศรษฐกิจอนาคตธุรกิจโดยเฉพาะการค้าปลีกจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญคนไทยรู้จัก Amazon ดีคนไทยจำนวนมากเวลาคิดถึง Amazon ในอดีต10 ปีก่อนตอนที่ผม ไปเรียนต่างประเทศ เวลาเราคิดถึง Amazon Amazon คือเว็บไซต์ขายหนังสือ แต่เวลานี้ Amazon ไม่ใช่เว็บไซต์ขายหนังสือแล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวเรื่อง Amazon ไป take over ร้านค้าอาหารนะครับ อาหารที่เป็นอาหารเกรด A อาหารพรีเมียมคือเป็น chain store ขนาดใหญ่ของอเมริกาเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีก ก็คือว่า Amazon จะทำการขายเสื้อผ้าออนไลน์ ขายเสื้อผ้าออนไลน์ท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ เพราะว่าในเมืองไทยเราก็มองว่าซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เป็นเรื่องของผู้หญิงไม่มีอะไรทำนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจเครื่องนุ่งห่มเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากในโลก คนจำนวนหนึ่งซื้อมันตลอดเวลา Amazon ทำ แบรนด์หรือ product ใหม่ซึ่งกำลังจะมีการใช้เร็วๆนี้เรียกว่า Prime Wardrobe Prime Wardrobe สำคัญยังไง Prime Wardrobe สำคัญเพราะว่าเป็นการขายเสื้อผ้าออนไลน์แบบที่ Amazon ให้ผู้ซื้อสั่งเสื้อไปลองเองที่บ้านได้ ผู้ซื้อสั่งเสื้อเองไปลองที่บ้านได้ ถ้าทำแบบนี้ในประเทศไทยผมเชื่อว่าพวกขายเสื้อออนไลน์คำถามแรกคือ แล้วถ้าคนซื้อเสื้อขโมยเสื้อเราล่ะ แล้วถ้าคนซื้อเสื้อทำเสื้อเราพังล่ะ แล้วถ้าซื้อแล้วเขาไม่คืนล่ะ หรือว่าถ้าเขาคืนมาแล้วสภาพเสื้อผ้าเราเน่าล่ะจะทำยังไง นั่นเป็นคำถามที่เมืองไทยจะเกิดคำถามแบบนี้ แต่ Amazon เดินหน้าทำ Prime Wardrobe โดยไม่คิดถึงคำถามแบบนี้เลย แล้วเขาบอกเลยว่าต่อไปนี้ผู้ค้าที่สั่งซื้อเสื้อเขา 3-15 ชิ้น เอาไปลองได้เลย เอาไปลองได้เลยไม่ต้องมีการจ่ายเงินล่วงหน้าด้วยซ้ำไป เอาไปลองถ้าไม่พอใจเอามาคืน หลังจากนั้นเก็บเงินเฉพาะส่วนที่คุณไม่คืน การค้าขายแบบนี้มันสำคัญยังไง มันสำคัญเพราะว่ามันสะท้อนว่าณเวลานี้ Amazon ได้พัฒนาระบบ Artificial Intelligence หรือ AI ที่ดึงข้อมูลเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคมาจากฐานข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Facebook หนักแน่น จนสามารถรู้ว่าลูกค้าที่เป็นคนซึ่งจ่ายค่า service นะครับ Prime Wardrobe เป็นการค้าเสื้อผ้าออนไลน์ แต่ว่าคุณจะซื้อแบบนี้ได้ คุณต้องเป็นสมาชิกของบริการของ Amazon ที่เรียกว่า Amazon Prime ก่อนปีละ 99 เหรียญ แปลว่าคนที่จะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์แบบเอาเสื้อไปลองที่บ้าน และ Amazon ไว้ใจว่าไม่ขโมย ไม่ทำเสื้อเน่า ไม่ทำเสื้อพังได้ คุณต้องเป็นสมาชิก Amazon Prime 99 เหรียญก่อน แปลว่า Amazon มีระบบ Artificial Intelligence ที่รู้พฤติกรรมของผู้บริโภคว่าผู้บริโภคกำลังซื้อซึ่งยอมจ่ายปีละเกือบ 100 เหรียญ เป็นผู้บริโภคที่จะไม่มีปัญหาเรื่องการขโมยเสื้อ การเอาเสื้อไปใส่ฟรีแล้วบอกว่าไม่ชอบใจแล้วเอามาคืน การทำเสื้อเน่าแล้วเอามาคืน นั่นคือสิ่งที่มีนัยยะสำคัญของธุรกิจนี้ Artificial Intelligence ของ Amazon กำลังแสดงตัวเองออกมาในการพัฒนาธุรกิจแบบใหม่ของ Amazon มากขึ้นเรื่อยๆ การค้าปลีกออนไลน์ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเป็นอนาคตของโลก นี่คือตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ Professor ของ NYU ท่านหนึ่งบอกว่าอยากดูว่าธุรกิจออนไลน์สำคัญยังไงให้ดูเรื่องของการไหลของกำลังคนในธุรกิจใหญ่ๆของโลกไปสู่ธุรกิจที่เติบโตกับเศรษฐกิจดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือ Amazon Procter and Gamble L'Oreal Unilever Estee Lauder ทั้งหมดนี้เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อศตวรรษที่แล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในศตวรรษนี้หลังจากปี 2000 โดยเฉพาะการเกิดเศรษฐกิจดิจิทัลคือกำลังคนไหลจากธุรกิจเหล่านี้ไปสู่ธุรกิจอย่าง Google ไปสู่ธุรกิจอย่าง Facebook ไปสู่ธุรกิจอย่าง Amazon มากขึ้นเรื่อยๆ การไหลของกำลังคนคุณภาพสูงหมายถึงการที่เศรษฐกิจดิจิทัลกำลังเติบโต และในกรณีของ Amazon Jeff Bezos เป็นหนึ่งในผู้บริหารธุรกิจ ระดับโลกไม่กี่คนที่พูดอย่างชัดเจนว่า อนาคตของโลก เศรษฐกิจของโลกต้องเดินไปสู่ดิจิทัลและ AI ปัญญาประดิษฐ์คืออนาคตที่จะกำกับเศรษฐกิจโลก สิ่งที่ Amazon ทำฟังเผินๆ เป็นแค่การช่วยให้คนขายเสื้อคนซื้อเสื้อออนไลน์สบายใจได้ลองเสื้อมากขึ้น แต่วิสัยทัศน์ของเบซอสน่าสนใจ เขาบอกว่าตอนนี้ธุรกิจออนไลน์มันมีสิ่งที่เรียกว่า friction point friction point คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่กล้าควักเงินซื้อของออนไลน์มากขึ้น friction point ที่ว่านี้คืออะไร คือการไม่รู้ว่าของมันจะดีหรือเปล่า คือความกลัวว่าเอ๊ะพอไม่เห็นของของมันจะถูกใจเราไหม เปิดปกออกมาสั่งซื้อเห็นในเว็บปกเป็นปกหนึ่งเปิดเนื้อในมาเป็นอีกอันหนึ่ง friction point คือสิ่งที่เบซอสบอกว่า AI จะเข้ามาแก้ปัญหานี้ เมื่อผู้ซื้อตัดความกังวลเรื่องนี้ไปว่าเห็นของในเว็บแต่กลัวของจะไม่ได้ดังใจ ผู้ซื้อกล้า ผู้ซื้อมีโอกาสในการเอาของไปลองได้ที่บ้านก่อน ผู้ซื้อจะมีการควักเงินมาซื้อของออนไลน์มากขึ้น เพราะฉะนั้นการพัฒนา AI ของ Amazon รอบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันไม่ใช่แค่การทำให้คนอยากซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ได้ลองเสื้อก่อน นั่นเป็นส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็งนี้มันมีเทคโนโลยีมหาศาลของ Amazon ซ่อนอยู่ เทคโนโลยีด้าน AI เทคโนโลยีด้านการสต็อกสินค้า เทคโนโลยีด้านการจัดส่งสินค้าแบบที่จะทำให้ต้นทุนในการส่งมันต่ำที่สุด อย่าลืมว่าการที่ Amazon ทำแบบนี้คือให้ผู้ซื้อคืนสินค้าได้ แปลว่า Amazon จะต้องรับต้นทุนในการคืนสินค้าเป็นของ Amazon ด้วย ปัญญาประดิษฐ์แบบไหนที่ทำให้ Amazon คาดเดาพฤติกรรมลูกค้าได้ว่าต่อให้ผู้ซื้อซื้อเสื้อออนไลน์จาก Amazon ไปแล้วเอากลับคืนมาและ Amazon จ่ายค่าคืน Amazon ยังได้กำไรอยู่ นั่นคือนัยยะสำคัญของการเกิดเทคโนโลยี artificial intelligence แบบนี้ที่เกิดขึ้นใน Amazon และคนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจว่าธุรกิจออนไลน์ การค้าขายออนไลน์กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะสำคัญ ในอนาคต artificial intelligence ซึ่ง Amazon เอาเข้ามาใช้จะเปลี่ยนพฤติกรรมซื้อของออนไลน์ของผู้บริโภคไปอย่างสิ้นเชิง ท่านผู้ชมลองถามตัวท่านเองดูว่าหากท่านจะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์จาก 2 เว็บไซต์ เว็บไซต์หนึ่งคือ Amazon ท่านสั่งซื้อเสื้อ 15 ตัวลองได้เลย ไม่พอใจค่อยคืน กับอีกเว็บไซต์หนึ่งท่านเห็นแค่ของแล้วท่านต้องสั่ง หลังจากนั้นต้องมาลุ้นว่าเสื้อใส่ได้หรือเปล่าท่านจะเลือกซื้ออะไรนั่นคือสิ่งที่ปัญญาประดิษฐ์ของ Amazon กำลังจะปฏิวัติธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออนไลน์จะเปลี่ยนไปอย่างไม่เหมือนเดิมและการค้าปลีกออนไลน์เก่าๆกำลังจะพังแบบเดียวกับการค้าปลีกแบบเก่าพังไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะคุยกันถึงภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่อง Transformer ภาค 5 ทุกคนรู้แล้วว่าเป็นหนังที่แย่เป็นหนังที่ไม่น่าดูเดี๋ยวจะคุยว่ามันไม่น่าดูยังไงครับ เป็นหนังซึ่งพัวพันกับการทำหนังสงครามให้เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นเรื่องต่างๆ Transformer เป็นหนังสงครามแขนงหนึ่ง Transformer เป็นการเอาหนังสงครามมาใส่ฉากหุ่นยนต์เข้าไปแต่เนื้อในมันคือหนังสงครามและสิ่งที่เป็นปัญหาของ Transformer ภาคนี้ก็คือว่ามันเป็นหนังสงครามที่มีหุ่นยนต์เป็นตัวประกอบแบบคุณภาพต่ำเป็นหนังสงครามที่ไม่มีพล็อตเป็นหนังสงครามที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากการไล่สู้กันของหุ่นยนต์ไปเรื่อยๆแน่นอนว่าหนังสงครามไม่ใช่ปัญหาแต่หนังสงครามในโลกมีทั้งหนังสงครามเกรด A และหนังสงครามเกรด C หรือเกรด D และ Transformer ภาค 5 นี้ไมเคิลเบย์ได้ทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้กำกับหนังสงครามเกรด D หรืออาจจะเป็นเกรด F ด้วยซ้ำที่โชคดีซึ่งเขามีเงินเยอะเขาสามารถใช้ production ขนาดใหญ่ดึงคนให้ดูหนังของเขาได้ขณะที่ในเรื่องอื่นๆอย่างน้อยไมเคิลเบย์ได้ทำให้เห็นว่าหนังมันต้องมีการเล่าเรื่องที่มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนมีความชัดเจนในเรื่องของการสร้างความผูกพันระหว่างตัวละครกับผู้ชม Pearl Harbor เป็นหนังไม่มีคุณภาพเป็นหนังสงครามแต่ว่าเป็นหนังที่ดูแล้วซึ้งเป็นหนังที่ดูแล้วสนุก Con Air เป็นหนังซึ่งเป็นหนังแอคชั่นที่มันแน่นอนมันไม่ใช่หนังคุณภาพแต่เป็นหนังแอคชั่นที่มันเป็นหนังแอคชั่นที่ดูแล้วซึ้งเป็นหนังแอคชั่นที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันเห็นร่องรอยของความรักระหว่างตัวละครว่าทำไมเขาถึงรักกันทำไมครอบครัวถึงสำคัญขณะที่ใน Transformer ภาคนี้มันไม่มีอะไรเลยมันคือการเอาหุ่นยนต์เรียงกันตีกันตีกันตีกันไปเรื่อยๆทำเหมือนกับว่านี่เป็นการทำงานของเด็กมหาวิทยาลัยที่ทำหนังสั้น5นาทีแล้วเอาหนังสั้น5นาที20เรื่อง20ฉากมาเรียงต่อกันเป็นภาพยนตร์นี่คือปัญหาของ Transformer ภาคนี้ Michael Bay เป็นผู้กำกับซึ่งคนในวงการภาพยนตร์อเมริการู้อยู่แล้วว่าจุดเด่นของเขาไม่ใช่การทำหนังคุณภาพสูงแต่อย่างน้อยชื่อเสียงที่ผ่านมาคือเขาทำหนังได้สนุกเขาทำหนังแอคชั่นได้มันแต่ Transformer ภาคนี้มันไม่สนุกมันไม่มันมันไม่มีเรื่องอะไรแม้กระทั่งหากคุณอยากจะไปดูการตีกันของหุ่นยนต์มันก็ไม่สามารถเล่าเรื่องการตีกันของหุ่นยนต์ให้สนุกให้น่าตื่นเต้นได้ขณะที่ใน Transformer ภาคอื่นๆมันทำได้ในแง่อุดมการณ์ของหนังก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า Transformer เป็นภาพยนตร์แบบ Michael Bay ก็คือการพยายามตอกย้ำเรื่องความรักชาติตอกย้ำลัทธิทหารอย่าลืมว่า Transformer ทั้งหมดตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์คือทหารไมเคิลเบย์เป็นผู้กำกับที่เติบโตมากับอเมริกาในยุคหลังสงครามอิรักในยุคหลังสงครามอ่าวเปอร์เซียเติบโตมาในยุคที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในอเมริกาพยายามจะสร้างหนังแบบนี้เพื่อบอกคนอเมริกา ว่าสงครามมีความจำเป็นทหารคือวีรบุรุษในการกอบกู้โลกหนังของไมเคิลเบย์ในเนื้อแท้แล้วนักวิชาการหรือนักวิจารณ์บางคนถึงบอกว่ามันเป็นการถ่ายทอดอุดมการณ์แบบทหารนิยมเข้ามาสู่ภาพยนตร์อเมริกาอย่างแนบเนียนเพราะ สาระสำคัญของภาพยนตร์แบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องแอคชั่นอย่างเดียวแต่มันคือการถ่ายทอดอุดมการณ์บางอย่างอุดมการณ์ที่คิดว่าทหารเท่านั้นคือผู้ที่จะกอบกู้โลกได้อุดมการณ์ที่คิดว่าความรุนแรงเท่านั้นคือเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของโลกได้อุดมการณ์ที่คิดว่าพละกำลังและสังคมชายเป็นใหญ่เท่านั้นคือวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาของโลกนี้ได้แต่ในเคสของ Transformer ภาคนี้ทั้งหมดล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเพราะมันไม่มีแก่นอะไรมันเล่าเรื่องสเปซสปะสเปซสปะจนถึงที่หากท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆท่านจะไม่รู้ว่าตัวละครหลักบางตัวที่มันโผล่มาในทุกภาคมันโผล่มาภาคนี้ได้ยังไงแล้วมันหายไปเฉยๆได้ยังไงเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้นักวิจารณ์แทบจะทั่วโลกมองว่า ไมเคิลเบย์ New Low เกิดขึ้นแล้ว Transformer 5 จะเป็นหนังที่แย่ที่สุดในปีนี้ต่อไปหรือไม่ไม่รู้เพราะว่าสิ้นปีนี้จะมีแบทแมนกับซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นภาคใหม่ออกมาซึ่งอาจจะตัดหน้าแชมป์หนังแย่ประจำปีไปแล้วแต่ณเวลานี้ Transformer ภาค 5 น่าจะเป็นหนัง Box Office ที่แย่ที่สุดที่ออกมาในปีนี้แล้วจริงๆติดตาม Overview ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับทางช่อง Voice TV 21 แล้วก็เราออกอากาศทาง Facebook Live พร้อมๆกันในวันจันทร์ถึงศุกร์ทางเพจ Voice TV 21 ด้วยครับสวัสดีครับ